วันนี้พาเพื่อนๆมาดู Mock Draft ใน Yahoo N B A Fantasy กัน ทำไมต้อง Mock Draft เพราะว่านอกจากจะสนุกแล้วยังได้ฝึกการ draft ก่อนวัน draft จริงอีกด้วย หลังจากที่ draft แล้วเราจะเห็นลำดับจากการคำนวณของระบบในหน้าจอ Standing ทำให้เรารู้ด้วยว่าทีมเราที่ draft มาเก่งใน category ด้านไหน และแย่ใน category ด้านไหน และเราประเมินค่าคร่าวๆได้ว่าเรา draft ดีหรือไม่ดียังไง แต่การดูลำดับที่ใน Standing ก็เป็นแค่ Projection กับ stat ในฤดูกาลที่แล้ว และการเลือก rookie กับตัวเจ็บปีก่อน ก็จะไม่นำมาคิดรวมกับ stat ใน Standing ก็เลยอาจจะทำให้ไม่สามารถนำมาวัดผลที่แท้จริงได้ในปีนี้ เพราะ Projection ก็เป็นแค่การคาดการณ์หรือแนวโน้ม แล้วนำมาคูณกับจำนวนเกมที่คาดการณ์อีกทีหนึ่งการเอา stat ปีก่อนมาคำนวณ ก็ใช้บอกแนวโน้มที่แท้จริงไม่ได้ เพราะว่าแต่ละปีก็มีตัวแปรเต็มไปหมด แล้วก็ไม่มีใครเล่นได้ stat เหมือนเดิมได้ แต่ข้อดีของการ mock draft ก็คือ เราสามารถดูแนวโน้มได้ ตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการ stat สาย rebound ตัวระบบก็จะช่วยเรียงหน้ากระดานสาย rebound มาให้ แล้วก็ไล่ดูตัวที่อยากได้ที่เหลือในกระดาน ในเก้า category นี้จะประกอบไปด้วย field goal เปอร์เซ็นต์ free throw เปอร์เซ็นต์ สาม point point rebound assist steal block turnover โดยที่ สิบสาม ผู้เล่นจะประกอบไปด้วย point guard shooting guard guard small forward power forward forward center center util util แล้วก็ bench สามที่ อุปสรรคของการ mock draft ก็คือการรวมตัวกันมา mock draft ซึ่งแต่ละคนมีเวลาว่างไม่ตรงกัน ซึ่งต้องขอขอบคุณพี่ลีโอที่ แปด ที่สามารถรวมกลุ่มเพื่อนๆมาเล่นกันรวมกันได้ใน mock draft ครั้งนี้ครับ มาดูกันเลย เริ่มจากเราจะเข้าหน้า Yahoo Fantasy เพื่อที่จะเข้ากลุ่มการ mock draft นะครับ ชื่อว่า Buzzer Beater นะครับ ผมได้ draft เป็นลำดับที่ ห้า ตอนนี้ผมก็เริ่มทำการ Favorite ผู้เล่นที่ชอบนะครับ ซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณ สามสิบ วินาทีก่อนจะเริ่ม draft จริง เริ่มแล้วครับ อันดับที่ หนึ่ง เลือกนิโคลาโจกิกอันดับสองเลือกเทยังนะครับ อันดับสามเป็นลูก้าดอนซิก อันดับสี่ยานิสอันเตตูคอมโบ ถึงคิวผมแล้วผมเลือกเลบรอนเจมส์ อันดับหกเควินดูแรนต์ อันดับเจ็ดสเตฟเฟนเคอร์รี อันดับแปด โจเอล เอมบีด อันดับเก้า คาร์ล แอนโทนี ทาวน์ อันดับสิบ เจสัน เททัม สิบเอ็ด เจมส์ ฮาร์เดน และ draft รอบแรกที่สุดท้ายคือไทริส ฮาริบูตัน ต่อไปเริ่ม draft รอบสองนะครับ ผมจะกรอไปให้มันเร็วขึ้น แล้วก็มาถึงตอนที่ผมเริ่ม draft ตัวที่สองผมเลือกแอนโทนี เอ็ดเวิร์ด คนที่สี่ คนที่สามนะครับ ผมเลือกโรเบิร์ต วิลเลียม ต่อไปคนที่สี่เลือกคริส มิดเดิลตัน คนที่ห้านะครับ เลือกเดสมอนด์ เบน คนที่หก อัลเฟรน เซนกุน คนต่อไปนะครับ เลือกเค ทอมสัน แอนดรู วิกกิน คาย ลาวลี สตีเฟน อาดัม แพทริก เบเวอรี่ เรียงเดฮันเตอร์ จบแล้วครับเรียบร้อย ผลของการจัดลำดับ Standing นะครับ ผมได้ลำดับที่ห้า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้เป็นเกณฑ์มาตรฐานในการวัดในปีนี้ได้ อย่างที่บอกไปนะครับ มันเป็นแค่ projection คาดการณ์ล่วงหน้า แล้วก็เป็นแค่ stat ปีที่แล้ว ก็เล่นเอาสนุกสนุกแล้วก็เล่นเป็นประสบการณ์ก่อน draft จริงได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพราะพวกเราคือ Basketman Fantasy